สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการพรีวิวนำเสนอสินค้าจากทาง Best Conveyor Center นะครับคลิปนี้เราก็จะมานำเสนอตัว หน้าจอ Display Counter นะครับผมเป็นตัวที่แสดงผลในการนับจำนวนเวลาเราซื้อเซ็นเซอร์มาเชื่อมต่อนะครับเดี๋ยวหน้าตามันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มา นี่ครับผมตัว Counter Display Counter นะครับผมเป็นตัวนับจำนวนนะครับก็ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมต่อพ่วงกับตัวเซ็นเซอร์นับจำนวนที่เรามีจำหน่ายนะครับก็คือตัวนี้มีไว้เพื่ออะไรเพื่อแบบว่าแสดงจำนวนเวลาเรา อยากจะนับจำนวนนะครับโดยที่ใช้เซ็นเซอร์เป็นตัวนับนะครับซึ่งเวลาแบบสมมติผมต่อเซ็นเซอร์กับตัว proximity แล้วกันแล้วมีวัตถุวิ่งผ่านเนี่ยไอตัวนี้ก็จะนับจำนวนขึ้นมาตึ้ง ตามจำนวนที่ผ่านนะครับเช่นเราอยากจะนับ พวกขวดน้ำวิ่งผ่านปุ๊บขวดที่1ผ่านไปเลขก็จะขึ้นเลข1นะครับก็2 3 4ก็ขึ้นตัวเลขแสดงผลนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีความสำคัญเนาะครับถ้าใครที่จะไป ใช้กับตัวเซ็นเซอร์นับจำนวนนะครับตรงนี้ก็สำคัญเพราะว่าจะเป็นตัวบอกจำนวนของในการนับนะครับผมก็ถ้าเกิดหากใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกัน เข้ามาได้นะครับก็จะมีฝ่ายขายคอยให้คำแนะนำนะครับผม ซึ่งช่องทางของเราก็จะมีทั้งเบอร์โทร LINE อีเมลแล้วก็ Facebook สุดท้ายก็คือทางเว็บไซต์ของเรา bestconveyorcenter.com นะครับผมเช่นเคยก่อนจากกันไปขอฝากสโลแกนไว้ด้วยนะครับ Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ